เอาละครับสวัสดีทุกคนเข้ามาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วก็วันสควอดได้นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าใช้ตังค์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยถ้าเกิดอยากได้ตัวละครนะ แต่ถ้าเสียฟรีแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองนะครับผมอ่ะวันนี้เราจะเล่น Zamasu นะฮะที่หลายคนขอมาฮะซึ่งบอกว่าเป็นตัวละครที่เป็นสายแทงนะค่อนข้างที่จะใช้ได้ก็เก่งนะแต่ไม่ได้โกงนะ เรามาดูความสามารถตัวละครนะ เมื่อเราใกล้ตายเลือดเราจะ regen โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดระหว่าง regen เลือดเราโดน ulti แรงๆ หรือโดนทีเดียวตายแล้วเลือดเราจะกลับมาเต็มหลอดทันทีนะฮะ ก็คือวิธีแก้ตัวนี้ก็คือ เราต้องต่อยไปเรื่อยจนกว่ามันจะตายนะ ถ้าเกิดมันมีหลอดเลือดเขียวเยอะนะ ต่อยไปเรื่อยจนกว่าจะตายนะ ไม่ต้องเป็นต้องใช้ท่าทีเดียวตายนะ ส่วน การโจมตีปกติไม่มีอะไรมากฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยแค่โจมตีใกล้ๆนะครับผม แต่ว่าหลอดเลือดเขียว passive มันก็จะเด้งเรื่อยๆนะฮะ ส่วน skill ที่1ฮะคือ skill ปล่อยลูกกลมๆไปข้างหน้าฮะทำให้ติดสถานะ slow ฮะหรือเดินช้านั่นเอง ส่วน skill ที่2ไม่มีอะไรมากแค่เราพุ่งไปข้างหน้าฮะแค่นั้นไม่มีอะไรมาก ส่วน skill ที่3จะฟาดฟัน4มุมนะ ซึ่งจะติดสถานะกัดกร่อนหรือติดเผาไหม้นั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าไม่ตายเราจะติดสถานะ ทนทาน แล้วจะทำให้ศัตรูที่อยู่บริเวณรอบๆเนี่ยติดสถานะหนืด เดินช้านั่นเองนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ Zamasu นะ ไม่มีแบบว่าเทคนิคลับอะไรทั้งนั้น แค่เล่นตัวสนุกก็พอนะทุกคน มีประมาณนี้สำหรับ Zamasu นะ แล้วก็วันนี้ก็จะจัดการ์ดดังนี้เลยนะหนึ่งเลยนั่นก็คือ Too Easy นะ สองก็คือโซบาเลียสามก็คือ Limit Breaking ฮะ Breaking Jump เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ผมไปเล่นมา อันเนี้ยเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ แต่ไม่ work ไม่ work เลยไม่ work ไม่ work ไม่แต่อันเดียวเลยนะไอ้สีแดงไม่ work เลยนะครับผมก็มีดังนี้ที่ผมแนะนำนะโอเค ก็เพื่อไม่เสียเวลาฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปลุย
美しい世界を取り戻す。
มาทุกคน ตลาดโปรเราจะ up skill ลูกกลมๆก่อนนะฮะเพื่อที่เราจะเด้งหลอด passive เราให้เต็มไวๆนะทุกคนก็คือหลอดเลือดสำรองนั่นเอง หลอดเลือดสำรองนะผมจะเรียกอย่างนี้ ไป ฮึบเปิดเปิด มันนิดเดียวนะแต่ทำยังไงก็ได้ให้มันเต็มไวๆอะ โอเคหลังจากนั้นเรามา up ไอ้นี่ skill 3นะ skill กัดกร่อนนั่นเองฮึบเอาปะโถ พุ่งไปไหนวะน่ะนี่ไม่เต็มเลย ไม่เป็นไรนิดเดียวเอง คาโคกิโดเน่เปิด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 กูไม่กลัวกูมี regen เลือดกูมี regen เลือดกูไม่กลัว Cooler แล้วเพื่อนเอา Cooler แล้ว Cooler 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 แล้วไงวะ Cooler แล้วไงวะ ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายกูจะตายเพื่อนหนีก่อนหนีก่อน โบแจ็คเป็นตัวละครที่กากที่สุดในเกมทุกคนผมไม่อยากเล่นนะผมมีแล้วแหละแต่ไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่นเลยไม่อยากเล่นให้ทุกคนดูเลยมันกากมากแม้ว่าผมจะไปศึกษาตัวเรื่องตัวละครแล้วก็ตาม กากมาก ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวที่จะเล่นกากมากกากมากแปลงร่างมันก็ยังกาก เหลือเชื่อจริงๆกับตัวละครโบแจ็ค คือมันกากตั้งแต่ The Movie แล้วแหละไม่มีบทอะไรเลยส่วนใหญ่มันให้ลูกน้องเล่นอ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่นั่นให้ลูกน้องโจมตีนะโกฮังโกทีมึงเป็นขี้ ไปไหนไปไหนไอ้เชี่ยเอ้ยมึงไปสะกดจิตโบแจ็คอีกไม่ใช่ฟูเลอร์อีก เฮ้ยมึงอย่าเดินดิมึงก็ตีมั่งดีโอ้โหไอ้โง่เอ้ยชิบหายแล้ว ตีเลยสีเลย มึงก็ตีมั่งก็ได้เฮีย เปิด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  ไปไหน โบแจ้งมั่งเล่นไม่เป็นแรงเอแท้กูเหนื่อย มาดิมาดิเปิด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 ก็มาเดี๋ยวเปิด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  ไปไหนกูพุ่งตาม คีโร่หายไปซะหายไปซะ คูเลอร์แล้วไงโดนกูหมดอ่ะ โดนกูเทคนิค โดนกูเทคนิคไปดิโดนกูเทคนิคไปดิ เปิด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  ไปไหนกูไปด้วย เย้ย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 โหแม่งเลย โอเคโซบาเรียมาแล้ว พยายามทำให้เลือดหลอดสำรองเต็มไว้ทุกคนแล้วถ้าเกิดเจอบอลกันกี่ใส่อ่ะยืนรับไปเลยเว้ยไม่ต้องกลัวตายยืนรับไปเลยเพราะหลอดเลือดเราเต็มไหมหลอดเลือดสำรองอะ ตอนนี้เราได้มานะ ได้หมายเลข16มา ตอนนี้ทีมมันกลัวเรานะมันไม่กล้ามาบวกเลยแล้วทีมเราเนื่องจากทีมเรามันหิวแต้มนะมันเลยแบบรีบดันนะปกติปกติ มาดิสัตว์เยอะๆๆก็มาดิเฮียมึงคิดว่ากูกลัวเหรอ มึงคิดว่ากูกลัวเหรอมึงคิดผิดแล้วมึงคิดผิดแล้วมาดิเฮีย มึงคิดผิดแล้วที่คิดว่ากูกลัวไอ้บอสเนี่ย กูจะตายแล้ว อันติอัด หลบก่อน ไอ้เฮียโบแจ็คแม่งกากมากเลยแรงเอได้ไงวะเนี่ย เหมือนตอนเล่นกับเซลเป๊ะเลย โอเค ติ๊กทำเชี่ยอะไรขยะ ขอด่าเลยเหอะมันเคี้ยว <laughs> หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว อะไร มึงก็ไม่ตีดีบอแจ็คเอ้ย เออ ยังไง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 เปิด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 เอามันแปลงร่าง แปลงร่างทำที่อะไรฮะ เปิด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  เนี่ยมันไม่ไหวกับผมเว้ย ที่ตัวผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่มันไม่ไหวกับผม เฮ้ยมันบองกีใส่มันบองกีใส่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไอ้ห่าฮิตต่อมา เฮ้ยกูเลือกใครดีเนี่ย เอ้ยได้ไม่ได้ไม่ได้เชี่ยแหละ เอ้ย ไม่ได้เฮียกูเซ็ง กับทีม เชี่ยฮิตโตะ มาเดซาติดพิษ เสียดายว่ะฮิตโตะแม่งเป็นตัวละครที่บอกว่า น่ารำคาญนะกูดาไวมันหนีไว ไปช่วยเพื่อนกัน ไว้ฟรีเซอร์มันลอยบ้านไป เยอะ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  เยอะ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  สวยเพื่อน นี่เก็บก่อนไม่ให้เก็บกูรู้ความคิดมึงนี่กูรู้ความคิดมึงว่ามึงจะเก็บ กูไม่ให้ อะไร อะไรไปไหนปบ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  หนึ่งทีไปก่อน หนึ่งทีไปก่อนนะ player หนึ่งนี่ผมเจอบ่อยมากเลยแหละ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก็มาดิเปิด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  เฮ้ยมึงไม่เล็งอูบูล่ะโบเจ๊ เชียร์กูจะตายกูจะตาย รีก่อนรีเลือดก่อนรีเลือด นี่ไงติดพิษไปดิติดพิษไปดิ ไปไหนอูบู จะหนีไปไหนกูไม่ให้หนี กูไม่ให้หนีกูยิงดักหน้า อ่อนจริงๆโอ้โหแม่งรีบจบเลย เห็นนะผมบอกแล้วผมเลยไม่อยากเล่น rank A เว้ยเพราะ rank A มันทุกอย่างมันจะไวแล้วก็การฆ่ามันจะน้อยเว้ย เนี่ยผมเลยไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่นให้ทุกคนดูเว้ย
今夜は心地よい眠りにつけそうだ。
ยังไงได้ MVP ด้วย แต่เซลล์เมื่อวานนี่นะ เซลล์เมื่อวานคือ20ตัวนะ ก็ดีเลยแต่สมาร์ทตานั้นน่าจะไม่ได้นะ
決し美しい世界を取り
มิเนโนเตชิ มาครับทุกคน
粛清を始めるとしよう。
ขออนุญาตเปลี่ยนรหัสเพราะวันหาห้องนานมาก
気安く近づくな、人間。
นาน ไปต่อเลยจู้ ปึ๊บยูโซ ไอ้เจ้าพวกมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าพวกนี้จะทำลายมวลมนุษย์ทั้งหมด แกมันมากกว่าพระเจ้าอย่างฉันไม่ได้ เทพไม่ใช่พระเจ้าเทพ ป๊อป แกแข่งเก่งกว่าข้าไม่ได้เพราะข้าอิจฉา เอาเรื่องสำรองให้เต็มนะทุกคน นี่ไงคูเลอร์มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว กูบอกให้มึงพลาดแล้ว ไอเชียเกลกูพลาดดีกว่า เชียแล้ว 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 โอ้เกือบ เกลกูมันกากเดี๋ยว <laughs> ผมไม่ได้มองมันแป๊บเดียวมันตายแล้ว
期待しております。
อะไรวะ กากจังเลยอ่ะ ยืนให้ตั้งนานเกลกูไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรกับมันเลสแปดเลยนะเมื่อกี้ มันเลสแปดเลือดเต็มเลยคืออะไรวะ
私の
เยอะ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  ต้องระวังหมายเลข18ดีๆ เวลก่อนเพื่อนไม่ต้องรีบ เปิบ โอเค
どれ、この力で。
สวยเพื่อน ถ้าเพื่อนเวล5เมื่อไหร่เพื่อนก็กล้าเล่นผมเชื่อเลย ผมเชื่ออย่างนั้น โยริซาลากิโล แปลงร่างฆ่ามันเพื่อน แปลงร่างฆ่ามันตีมันดิไอ้เหี้ยตีคิ้วทำเหี้ยอะไร ตีมัน กูว่าแล้วมึงต้องไอ้นี่เชื่อใจได้ ตีป้อมรีบตีป้อม แรงเยอะแรงเยอะ ต่อไปก่อน เราต้องเลเวลนำเขาเรียกว่าเราต้องเลเวลนำไม่งั้นจะเล่นยาก เฮ้ยเพื่อนถอย ไปเพื่อน ถอยไปเพื่อน ทำไมกู skill ไม่ได้ เอ้ยกูจะปกป้องเพื่อนเองกูจะปกป้องเพื่อนเองเพื่อน กูได้ Soul Barrier แล้ว เปิบ เอ้ย เอ้ยลอยป้อมลอยป้อมลอยป้อม ลอยป้อม ทำอย่างนี้ได้ไงทำอย่างนี้ได้ไงฮะทำอย่างนี้ได้ไงเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออนิดเดียวนิดเดียว ถอยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะตายแล้วถอย เพื่อนจะตายแล้วนะเพื่อน กูหลบก่อนกูหลบก่อน เชี่ย ซาลาเปาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็เฮียแล้วมันได้ ยังไงล่ะยังไงล่ะ ก็มาดิยังไงล่ะยังไงล่ะกูอันติใส่ยังไงแล้ว โลนใส่หัวไปดิ จอนใส่หัวไปดิเอามาหมายเลข18มึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอฮะ ฮะมึงห้าวเหรอไอเวนเชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว เชียร์แล้วเกล skill ใส่มัน เอาแบตเตอรี่สำรองก่อนเพื่อน เอาแบตเตอรี่สำรองก่อน เรือสำรองไม่บิดแบตเตอรี่อะไร ยังไงอะยังไงอะมึง ulti ไปแล้วนะมึง ulti ไปแล้วนะนี่กูเอานี้ก่อนเปิบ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  ใจเย็นเพื่อนมันอยู่ตรงนี้ อุ้ยเดี๋ยวนะ skill หมายเลข18นี่มันเลี้ยวตามเลยเหรอเนี่ย อย่าเพื่อนอย่าทำเพื่อนกู อย่าทำเพื่อนกู อย่าทำเพื่อนกูบอกแล้ว เอาแบตเตอรี่สำรองแป๊บ กูเลิกเล่นไม่เป็นทุกคนผมเลยไม่กลัวมันนะกูเลิกเล่นไม่เป็นถ้ามันเล่นเป็นบอกว่ากลัวแล้ว สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อน ปึ๊บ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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันอย่าให้มันหนีเอ้ยสุดยอดเพื่อน สุดยอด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  ไปข้างบนต่อเพื่อนไปข้างบนต่อ มึงเอาฟิเซอร์ได้เลย มึงเอาฟิเซอร์ได้เพื่อน เอ้ยงูกูลมึง skill ไม่โดน เดี๋ยวเพื่อนจะตายเดี๋ยวเพื่อนจะตายเพื่อนจะตาย ไม่โดนโดนเชี่ยนิดเดียวเอง ถ้าโดนนะไอ้สัส ถ้าโดนมันตายไปอีก นี่มาเดี๋ยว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 เดี๋ยวทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร เยอะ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 กูแทงมาดิมาดิ มาดิ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนกูบิงตามกูบิงตาม กูบิงตามอย่าไปพึ่งมันจะตายไหมน่ะ ไอ้สัตว์มันหลบ
改心が突破された。
裁こうというのか。
มันจะติดพิษตายแล้วนิดเดียวเองเสียดายเสียดาย เอาแบตเตอรี่กัน เรือสำรองเรือสำรอง ถ้ามีเรือสำรองเราจะเล่นง่าย ไอ้หนังหมานี่หาเรื่อง ไอ้หนังหมามึงหาเรื่องหัวเพื่อนดูกูด้วยเพื่อนดูกูด้วยนี่สวยเกลกูล้างมึง กูเลยแม่งอติใส่ป้อม ไอ้คนจริงตีป้อมมาดิคนจริงตีป้อมแล้วฆ่าด้วย ว่าไงพีเซอร์ว่าไงพีเซอร์เอ้ยบองเกกิ บองเกกิเหรอ เอาช่วยกว่าเพื่อนเอาช่วยกว่าเอาช่วยกว่า เอาช่วยดีกว่าเพื่อนเปิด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  โอ้ย สวยเพื่อน มันจะมาแย่งแล้วเร็วๆเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตเลย เวลโอ้โหแม่งไม่เวล11ขอเวล11ก่อนนะ โอเคเวล11แล้ว เย้ซึม โดนตัวหนึ่งก็เอา ตัวเดียวกูเอาจังหวะนี้ สวยงามกูฆ่าหมดแล้ว จบแล้วทุกคนซาบังนะ จบแล้ว ก็มันกว่าตาที่แล้วฮะ หมาย18คือไม่เล่นเลย <laughs> กระจอก กระจอกจริงๆยูรี่ เกลอ้าว ผมได้เนี่ย ผมคิดว่าเกลจะได้นะเพราะ damage เยอะมากขอบคุณมากเกล ที่เชื่อใจเรา ถ้าไปทั้งหมด14ตัว ใช่ไหม14ตัว ก็โอเคฮะสำหรับตานี้ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับ Zamasu นะเป็นไงบ้างในการเล่นของผมนะก็ดูดีนะเล่นให้ดูเลยว่า rank A กับ rank B มันแตกต่างกันยังไง rank A ก็คือมันจะจบแบบเร็วเลยนะแทบไม่ได้เล่นเลยนะแล้วกดยอมแพ้ไวส่วน rank B มันจะมีโอกาสได้เล่นอยู่นะครับทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจตัวน่าจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ see you again อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ